คนไม่ค่อยอวยเยอะ
เออ
นะครับ ดูงานมากกว่าดูความปลอดภัยมากกว่า
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ยอมรับก็คือว่าต้องยอมรับว่าน้องมีความอดทนสูง
ค่ะ
แต่ว่าจากการที่เราได้เก็บตัว จากการที่เราได้สัมภาษณ์ จากการที่เราได้พูดคุยก่อนที่เราจะตัดสินคำถามคือเป็นผู้หญิงพร้อมใช้ คุณพร้อมไหมที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆ ที่กำลังจะเข้ามา เพราะผมมีความรู้สึกว่าเป็นมิสแกรนด์ปัจจุบันตั้งแต่ปีนี้ตั้งแต่ปีอิงฟ้า จะต้องมีอะไรเข้ามาในชีวิตเยอะมาก
เข้าเรื่อง
เพราะฉะนั้นผู้หญิงงอแง ผู้หญิงไม่พร้อมใช้ ผู้หญิงนอนดึกไม่ได้ ตื่นเช้าไม่ได้ ผู้หญิงทำงานทุกวันไม่ได้ ไม่น่าที่จะทำงานกับองค์กรได้ ก็ถือว่า
อืม
ก็ถือว่าน้องเป็นคนที่มีความสามารถแบบนี้ครบนะฮะ ก็จริงๆแล้วก็ อวยแหละนะฮะ อวยอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่เป็นห่วงน้องก็คือว่าอยากให้น้องได้พัก
เออแอบปุ๊บ
ต้องขอบคุณจริงๆสำหรับสปอนเซอร์ทุกๆท่านพรีเซนเตอร์งานอีเวนต์
อืม
คือพยายามไม่รับ บางคนก็บอกว่าทำไมหยิ่งจัง อันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับ
เออ
ไม่ได้หยิ่งนะครับ คือตอนนี้ยังไม่ยังไม่อยากรับเพิ่ม นะ ในเดือนนี้ก็เอางานลง ลงแล้วลงอีก
เออ
เมื่อวานก็สามสี่งาน วันนี้ก็สองสามงาน
เห็น เห็นว่าเดือนนี้มีคิวว่างแค่วันเดียว
เออไม่ฮะ กันยายนนี่พยายามจะเบรกให้มากที่สุด โทรไปของานอีเวนท์ที่แบบไม่จำเป็นจริงๆหรือเลื่อนได้
เออ
หรืองานไลฟ์นี่แทบจะไม่รับเลย
เออ
ทั้งๆที่ชั่วโมงละห้าแสนใครๆก็อยากได้เงิน
โอ
แต่ยอมป้ฏิเสธนะครับว่าไม่รับเลย ไม่รับเลย
อืม
แล้วก็เข้มแข็งที่จะไม่รับนะครับ เพราะฉะนั้นเรายังไม่รับงานอิงฟ้าเลย จนถึงปลายมกราคมนะครับ
โอ
เพราะว่า
้
โอ้ยาว
เราไม่รู้ว่าผลลัพธ์ของการประกวดเป็นอย่างไร แล้วเราไม่รู้ว่าอิงฟ้าถ้าติด
เออ
top five จะต้องอยู่อินโดนีเซียต่ออีกกี่วันนะครับต้องใช้ทุนต้องเยี่ยมสปอนเซอร์ต้องออกรายการทีวี
แล้ว
แล้วก็เราจะต้องใช้หนี้ พรีเซนเตอร์ในปลายเดือนพฤศจิกา แล้วก็จะต้องมีถ่ายโฆษณาที่ยังค้างคา แล้วคิวถ่ายซีรีส์จันทร์พุธศุกร์
อือหือ
นะครับ อีกเยอะแยะมากมาย ได้ครับอะไรนะ ได้ได้ได้ <laughs> อ๋อมีเบรก
มีเบรก
นะต้องถ่ายซีรีส์จันทร์พุธศุกร์นะครับ แล้วกำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ยังเปิดเผยไม่ได้นะครับ ขึ้นมาอีก ซึ่งคิวก็จะ